ต้น
ฮะ
รู้ป่ะทำไมเขาถึงรู้จักไอ้ YouTube ได้
ทำไม
ไอ้เอ้ยพวกเป็นยูทูบเบอร์อะไรพวกนั้นอะ
เออ
ไอ้ตามันบอกเลย ปามันอยากเป็นนัก cast เกม มันบอกมันบอกเออ
แค่เนี้ย แค่นี้เองเหรอ
เนี่ยแหละเออ ปามันบอกแค่เนี้ยแหละ ลองทำดูดีกว่า โอ้โห ตอนนั้นไปเอาให้ฟูไปเลย
อะไร
ให้ฟูไปเลยฮะ นั่นนะไม่เอาอ่ะ
อะไร
นั่นนะ
กูอันนี้ไป ฟุก ก็อันนี้ไป กางเกงอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ พี่วันมีดาบไหมพี่วัน ดาบไหมไหน
พี่วารัส
มาดิ เอามา เออ
กูว่าเสื้อเพชรไปฟุก
Thank you ต้นต่อทำไม ต้นต่อทำไมมาทางนี้ก็จบ
เออ
ไอ้าย อู้เสียดายเยอะเลย
โอ้ฟุกบังลูกธนูอ่ะ
ผิดอ่ะ
ผิดดิ
ต้นขอดาบหน่อยดิ เอ้า
จี
อ๋อ